สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูวิธีการพับเหรียญโปรยทานรูปทรงต่างๆกันค่ะ มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนการพับเหรียญโปรยทานแบบลูกอม อุปกรณ์จะมีกระดาษ เทปกาวสองหน้า โฟม และกรรไกรค่ะ ติดเทปกาวบนกระดาษทั้ง3ด้านตามคลิปได้เลย และอย่าลืมใส่โฟมด้วยนะ จะได้ขึ้นรูปได้สวยยิ่งขึ้น และปิดกระดาษหัวบนและล่างให้แน่นๆด้วยนะ จากนั้น ตัดแต่งขอบกระดาษให้ดูน่ารักปุ๊กปิ๊ก หรือเพื่อนๆจะไม่ตัดก็ได้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย การทำสติกเกอร์ห่อเหรียญโปรยทานแบบลูกอม ลอกแผ่นสติกเกอร์ออก ใส่โฟม2ชิ้นตามคลิปได้เลย พับด้านข้างมาติดกันและติดสติกเกอร์ทั้งบนและล่าง สติกเกอร์หรือไม่ตัดก็ได้นะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อมาขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงสี่เหลี่ยม กางกล่องพับและพับลิ้นกระดาษทั้งสองฝั่งลงมาเสียบตัวล็อกกระดาษ จากนั้นใส่เหรียญหรือลูกอมก็ได้ตามใจชอบเลยนะ ทำการปิดตัวกล่องให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จละ น่ารักมากๆเลย มาถึงขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงลังเบียร์ อุปกรณ์เราจะมีกระดาษ เทปใส และกระดาษแก้ว ทำการพับลิ้นกระดาษทั้งหมดลงมาและปิดด้วยเทปใส ใส่เหรียญแล้วปิดแบบเดิม เพื่อนๆจะไม่ใส่กระดาษแก้วก็ได้นะ แต่แนะนำให้ใส่กระดาษแก้วด้วย เพราะว่ามันจะเพิ่มความสวยยิ่งขึ้นยังไงล่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงงานฝีมืออย่างกระดาษสากันแล้ว ขั้นตอนการพับเหรียญโปรยทาน ก่อนจะมีกระดาษสาและหนังยาง นำกระดาษสาใส่เหรียญแล้วพับเป็นจีบๆ แล้วทำการมัดด้วยหนังยาง จากนั้นค่อยๆคลี่ออก จะออกมาน่ารักและสวยแบบนี้เลย ต่อมาเป็นขั้นตอนการพับกระดาษห่อเหรียญโปรยทานชุดขนมสอดไส้ ทุกคนสามารถพับตามรอยแบบในคลิปได้เลย จากนั้นวางเหรียญและพับ ทั้งสองข้างมาประกบกัน และพับทั้งสองข้างมาประกบกันอีกครั้ง และใช้สายคาดแม็กติดกับตัวกระดาษ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงโดม ทุกคนพับตามรอยเส้นพับแบบในคลิปได้เลย และพับสองข้างมาประกบกันกดลงมาเล็กน้อย และพับข้างใดข้างหนึ่งแล้วใส่เหรียญขึ้นอีกฝั่ง แล้วทำการปิดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารักมากๆ ต่อไปเป็นขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงกระเป๋า ขั้นตอนการพับก็ง่ายมากๆ แค่เพียงทำตามรอยพับเหมือนเดิมได้เลย ทุกคนอย่าลืมใส่เหรียญด้วยนะ เสร็จแล้วออกมาจะเป็นกระเป๋าสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ต่อไปขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงของขวัญ สามารถพับตามรอยแบบในคลิปได้เลยนะ พับตัวกระดาษสองด้านมาเกี่ยวตัวล็อกแล้วใส่เหรียญ แล้วทำการพับส่วนที่เหลือขึ้นและเกี่ยวตัวล็อกเป็นอันเสร็จแล้ว น่ารักมากๆเลย มาถึงขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงขนมสอดไส้ใหญ่ ทุกคนสามารถพับตามรอยแบบในคลิปได้เลย พับสองข้างมาประกบกัน อย่าลืมใส่เหรียญด้วยนะ แล้วทำการพับปิด นำสายคาดมาติดกับแม็ก เป็นอันเสร็จละ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงปิ่นโต ทุกคนสามารถพับตามรอยแบบในคลิปได้เลยนะ พับหัวกระดาษข้างเข้าหากันแล้วเกี่ยวล็อกไว้ จากนั้นใส่เหรียญ พับส่วนที่เหลือขึ้นและเกี่ยวล็อกอีกครั้งหนึ่ง เป็นอันเสร็จละ น่ารักมากๆเลย กล่องใส่เหรียญโปรยทานแบบ DIY ทุกคนพับตามรอยกระดาษแบบในคลิปได้เลยนะ นำของตกแต่งมาติดกันโดยใช้ปืนกาว ตกแต่งตัวกล่องตามใจชอบได้เลยนะ มันจะออกมาน่ารักมากๆ ดูสิ น่ารักไหม ต่อมาเป็นขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงเสื้อ ทุกคนสามารถพับตามรอยแบบในคลิปได้เลยนะ จากนั้นพับตัวกระดาษมาเกี่ยวกับตัวล็อก พับปิดส่วนล่างของกล่อง และอย่าลืมใส่เหรียญด้วยนะ จากนั้นบีบข้างกล่องเข้าหากันและปิดตัวล็อก เป็นอันเสร็จเรียบร้อย น่ารักไหม ถัดมาขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงร้านค้า ทุกคนสามารถพับตามรอยเส้นพับแบบในคลิปได้เลย พับตัวกล่องกระดาษเข้าหากับตัวล็อก จากนั้นพับลิ้นกระดาษทั้งหมดเข้ากับตัวล็อกให้หมดเลย ใส่เหรียญหรือใส่ลูกอมก็ได้นะ ตามใจชอบเลย ทำการพับหัวกระดาษเข้ากับตัวล็อก เป็นอันเสร็จละ ร้านค้าพร้อมเปิดแล้ว
มาถึงขั้นตอนการพับกล่องใส่เหรียญโปรยทานทรงฉลอม ขั้นตอนการพับก็แสนจะง่ายมากๆ พับตัวกระดาษเข้ากับตัวล็อก จากนั้นพับลิ้นกระดาษทั้งหมดเข้ากับตัวล็อก อย่าใส่เหรียญด้วยล่ะ หรือใส่ลูกอมก็ได้ตามใจชอบเลย ทำการพับหัวกระดาษเข้ากับตัวล็อก เป็นอันเสร็จละ น่ารักไหม